นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
เอ่อ งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักผักนะคะ แบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบสองหนึ่งหนึ่งผักสองข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กินสองหนึ่งหนึ่งออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะฮือฮาคำสุขบาร์เบอร์ ร้านตัดผมในตำนานสุดคลาสสิก ราคาแล้วแต่จะให้ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าได้เดินทางไปพบร้านตัดผมโบราณสุดคลาสสิก ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หมู่ สิบสอง บ้านเขาแดง ตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยร้านตัดผมนี้มีชื่อว่าคำสุขบาร์เบอร์ ลักษณะคล้ายเล้าไก่ หลังคามุงจาก ผนังทำด้วยไม้ไผ่และไม้ยูคาลิปตัส ตั้งเรียงกันเว้นช่องว่างเล็กน้อย เพื่อเป็นช่องระบายอากาศภายในมีโต๊ะนั่งตัดผมชายตั้งอยู่หนึ่งตัว พร้อมกับกระจกและอุปกรณ์เป็นแบตเตอรี่หวีกรรไกรและผ้าคลุม โดยมีการต่อปลั๊กไฟมาจากตัวบ้านไม่มีแอร์หรือพัดลม ชาวบ้านในพื้นที่เห็นมานานจนชินตาก็รู้สึกเฉยๆ แต่ชาวบ้านต่างพื้นที่หรือนักท่องเที่ยว รวมถึงผู้สื่อข่าวเห็นแล้วประทับใจสุดคลาสสิก Amazing Thailand ที่หาชมได้ยากจนมีการถ่ายรูปไปโพสต์ในเพจ Facebook ต่างๆ เป็นจำนวนมาก นายคำสุขชัยสุขอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ช่างตัดผมเจ้าของบ้านเล่าค่ะว่า ตนและภรรยามีลูกด้วยกันสี่คน หญิงสามชายหนึ่ง ปัจจุบันลูกๆได้แต่งงานมีครอบครัวและไปทำงานประกอบอาชีพที่ต่างจังหวัดกันหมด ตนและภรรยาจึงอยู่ที่บ้านกันสองคน มีอาชีพเป็นช่างตัดผมและทำประมงหาปลาเนื่องจากที่บ้านของตนอยู่ติดกับพื้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยติ๊กชู สำหรับอาชีพช่างตัดผมนี้ ตนได้เรียนตัดผมครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ จากนั้นได้ประกอบอาชีพเป็นช่างตัดผมเรื่อยมาในหลายจังหวัด จนถึงปัจจุบันรวม สามสิบห้า ปี ส่วนร้านตัดผมที่ทำขึ้นนี้สร้างในที่ดินของตนเอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา มีแนวคิดทำแบบเรียบง่ายประหยัดไฟใช้แอร์ธรรมชาติ ซึ่งก็มีลูกค้าเป็นคนในหมู่บ้านและชาวบ้านทั่วไป เข้ามาใช้บริการตัดผมอยู่เรื่อยๆ แต่จะไม่มากนักเพราะไม่ใช่หมู่บ้านใหญ่ ส่วนราคาตนบอกเลยว่าแล้วแต่จะให้จะ ยี่สิบ บาทหรือ สามสิบ บาท หรือจะเป็น ห้าสิบ บาทก็ได้ หรือไม่มีก็ไม่เป็นไร ยินดีตัดให้ฟรีอีกด้วยแต่ถ้าหากไม่มีลูกค้าตนก็จะลงเรือหาปลาเพื่อนำมาทำเป็นอาหาร และถ้าหากได้มากก็จะแบ่งขายเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ จังหวัดศรีสะเกษมอบบ้านให้ผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพจำนวนสามหลังในพื้นที่อำเภอศิลาลาดค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนางมาริกาเกตกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัด นางสาวชนมนัสรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการเครือข่ายภาคธุรกิจเอกชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนร่วมกันมอบบ้าน ตามที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษได้จัดทำโครงการสร้างซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการ และผู้ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบแปด พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สาม หลัง รายแรกได้ร่วมมอบบ้านให้นางสำริดกตะศิลา ชาวบ้านคลีกิ้งหมู่ที่ เจ็ด ตำบลคลีกิ้ง อำเภอศิลาลาดเนื่องจากไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง และมีปัญหาด้านสุขภาพ ปัจจุบันอาศัยอยู่เพียงลำพัง บ้านหลังเดิมมีสภาพทรุดโทรมไม่มั่นคงแข็งแรงปลอดภัย ทางคณะกรรมการหมู่บ้านจึงได้เสนอให้อำเภอศิลาลาดได้พิจารณาช่วยเหลือผ่านสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดจำนวน ห้าหมื่น บาท รายที่สองได้ร่วมการมอบบ้านให้กับนายแก้วจันทวาสราษฎรบ้านโนนเหมือดแอหมู่ที่ หก ตำบลคลีกิ้ง ได้รับงบประมาณซ่อมแซมบ้านจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท และงบสมทบทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอศิลาลาดจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เนื่องจากหลังเดิมมีสภาพทรุดโทรม พื้นที่ต่ำมีน้ำท่วมขังไม่ปลอดภัยแก่การอยู่อาศัย และรายที่สามได้มอบให้นางจันเป้งทอง ราษฎรบ้านโจจิก หมู่ที่ เจ็ด ตำบลโจดม่วง ได้รับงบประมาณในการซ่อมแซมบ้านจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท และงบสมทบเพิ่มเติมจากกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอศิลาลาดอีก หนึ่งหมื่น บาท เดิมบ้านที่อยู่อาศัยมีสภาพทรุดโทรมไม่มั่นคงแข็งแรงปลอดภัยแก่การอยู่อาศัย โดยบ้านทั้งสามหลังดังกล่าวฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นและชาวบ้านในพื้นที่ได้ร่วมกันเป็นแรงงานจิตอาสารวมทั้งบริจาคเงินวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างและซ่อมแซมบ้านจนสำเร็จร่วมกันโอกาสนี้ค่ะสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสำนักงานเกษตรจังหวัดสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดที่ว่าการอำเภอศิลาลาดกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ร่วมมอบเงินพร้อมข้าวของเครื่องใช้ทั้งสามครอบครัวเพื่อความสุขพร้อมฮักแพงแบ่งปันด้วยการมอบบ้านหรือเฮือนดีๆศรีสะเกษไม่ทิ้งกันนั่นเองค่ะ ด้านอำเภอน้ำเกลี้ยงจัดพิธีอัญเชิญเสาหลักเมืองน้ำเกลี้ยงขึ้นประดิษฐานและเฉลิมฉลองอำเภอน้ำเกลี้ยงครบรอบสามสิบเจ็ดปีค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ณ ศาลหลักเมืองอำเภอน้ำเกลี้ยง ตำบลน้ำเกลี้ยง อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ นายนพพงษ์พลาดิไซรองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานพิธีอัญเชิญเสาหลักเมืองน้ำเกลี้ยง ขึ้นประดิษฐานและเฉลิมฉลองอำเภอน้ำเกลี้ยง ครบรอบ สามสิบเจ็ด ปี โดยสภาวัฒนธรรมอำเภอน้ำเกลี้ยง พร้อมคณะสงฆ์อำเภอน้ำเกลี้ยง รวมทั้งชาวอำเภอน้ำเกลี้ยงทุกหมู่เหล่า ได้ตระหนักเห็นความสำคัญของหลักเมืองที่เป็นมงคล เป็นหลักชัย หลักแห่งความรักความสามัคคี หลักพัฒนาและความเจริญรุ่งเรืองเมืองน้ำเกลี้ยง จึงได้สร้างศาลหลักเมืองอำเภอน้ำเกลี้ยงขึ้นโดยได้วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใช้เวลาดำเนินการ สี่ ปี งบก่อสร้างประมาณ หนึ่งล้านแปดแสน บาท และปีนี้นับเป็นปีมหามงคลสมัยที่อำเภอน้ำเกลี้ยง มีพระราชกฤษฎีกาสถาปนาเป็นอำเภอได้ สามสิบเจ็ด ปี จึงได้ประสานจัดหาเสาหลักเมือง ซึ่งต้องเป็นต้นราชพฤกษ์หรือไม้คูนที่มีอายุนานและขนาดเหมาะสม ที่เกิดในพื้นที่อำเภอน้ำเกลี้ยงเท่านั้นและนับเป็นความโชคดีที่หลวงพ่อพระครูสุทธิธรรมพิทักษ์ เจ้าอาวาสวัดสว่างวารีรัตนาราม เจ้าคณะอำเภอน้ำเกลี้ยง ขอบิณฑบาตตัดต้นคูนที่บ้านนายจตุรงค์มาพงศ์ผู้ใหญ่บ้านภูคำหมู่ที่สามตำบลน้ำเกลี้ยงอำเภอน้ำเกลี้ยง ซึ่งต้นคูนดังกล่าวมีอายุกว่า สามสิบ ปี หลังจากได้ออกแบบกลึงแกะสลักตกแต่งสำเร็จแล้ว คณะสงฆ์อำเภอน้ำเกลี้ยงได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชปลุกเสกและแห่รอบไปจนครบทั้งหกตำบลในเขตอำเภอน้ำเกลี้ยง จากนั้นได้นำมาประดิษฐานชั่วคราวที่วัดสว่างวารีรัตนาราม ตามความเชื่อและศรัทธา อันจะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ร่ำรวยไร้โรคา และการงานราบรื่นจนได้ฤกษ์งามยามดีอันเป็นมงคล จึงได้ประกอบพิธีอัญเชิญเสาหลักเมืองน้ำเกลี้ยงขึ้นประดิษฐานและเฉลิมฉลองอำเภอน้ำเกลี้ยง อายุ สามสิบเจ็ด ปี โดยมีพระวชิระสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะ และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษจัดงานมหกรรมศรีสะเกษเมืองสมุนไพรส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้ประชาชนมีอาชีพมีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้จัดงานมหกรรมสมุนไพรภายใต้ชื่องานศรีสะเกษเมืองสมุนไพรโดยมีนางสาวชนมนัส รอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีเปิดมีนายศรีไพรทองนิมิตรรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดในนามของคณะกรรมการดำเนินงานกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเครือข่ายบุคลากรเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเครือข่ายบุคลากรการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกจังหวัดเครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกและแปรรูปสมุนไพรจังหวัดเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากนายศรีไพรทองนิมิตรรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยค่ะว่าการจัดงานศรีสะเกษเมืองสมุนไพรขึ้นครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ของการจัดงานคือเพื่อประชาสัมพันธ์การสร้างมูลค่าเพิ่มสมุนไพรคุณภาพอย่างครบวงจรในพืชสมุนไพรโดยเฉพาะสมุนไพรเพื่อเศรษฐกิจเก้าชนิดประกอบด้วยมะขามป้อมฟ้าทลายโจรขมิ้นชันไพลขิงหอมแดงกระเทียมข่าและพริกทั้งในส่วนการปลูกการผลิตอย่างมีคุณภาพและสร้างมูลค่าการนำมาใช้ในระบบบริการสุขภาพและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรในภาคเอกชนหรือการตลาดออนไลน์ทั้งนี้ยังได้มีการบูรณาการร่วมกับศูนย์วิจัยพืชสวนจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานเกษตรจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานพาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษเชื่อมโยงการตลาดพืชสมุนไพรทั้งห่วงโซ่คุณค่าและยกระดับแพทย์แผนไทยหมอพื้นบ้านจังหวัดศรีสะเกษให้มีอัตลักษณ์อีกด้วยด้านนางสาวชนมนัส รอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวค่ะว่าจังหวัดศรีสะเกษมีจุดแข็งคือมีศักยภาพในการทำการเกษตรที่มีผลิตภาพสูงมีพื้นที่เหมาะแก่การเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจซึ่งเป็นอาชีพหลักแก่ประชาชนมีการส่งเสริมภาคการเกษตรทำเกษตรกรรมให้ได้มาตรฐานมีการบูรณาการผ่านรูปแบบภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งทั้งภาครัฐและภาคเอกชนมีความพร้อมด้านปัจจัยการผลิตคือแหล่งปลูกสมุนไพรคุณภาพแหล่งผลิตยาสมุนไพรคือโรงงานผลิตยาสมุนไพรโรงพยาบาลห้วยทับทันมีบริษัทผู้ผลิตอาหารยาเครื่องดื่มและเครื่องสำอางจากสมุนไพรอาทิเช่นบริษัทดีมาฟู้ดบริษัทปัจจัยชีวีเป็นต้นและยังมีวิถีชุมชนที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดและมีศักยภาพนอกจากนี้ยังมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้ด้านสมุนไพรและกิจกรรมสาธิตการใช้สมุนไพรค่ะ ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเปิดงานมหกรรมประชารัฐร่วมใจพัฒนาอาหารปลอดภัยสร้างรายได้สู่ชุมชนค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณลานจอดรถหน้าห้างแมคโครสาขาศรีสะเกษนางสาวชนมณัฐรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงานมหกรรมดีจริง Green Market by แมคโครประชารัฐร่วมใจพัฒนาอาหารปลอดภัยสร้างรายได้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืนเพื่อส่งเสริมเครือข่ายเกษตรปลอดภัยสู่ช่องทางการตลาดอาหารปลอดภัยนางสาววริศราโสภาคพัฒนาการจังหวัดกล่าวว่าสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษได้จัดงานมหกรรมดีจริง Green Market by แมคโครประชารัฐร่วมใจพัฒนาอาหารปลอดภัยสร้างรายได้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืนระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ กันยายน ณ บริเวณลานจอดรถหน้าห้างแมคโครสาขาศรีสะเกษโดยมีการจำหน่ายสินค้าอาหารปลอดภัยสินค้าโอท็อปจากผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปเช่นกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งน้ำลูกสำรองข้าวปลอดสารไก่ย่างห้วยทับทันปลาส้มอรพินผลผลิตทางการเกษตรปลอดสารพิษผ้าลายขอเจ้าฟ้าผ้าลายขีดนารีรัตน์ผ้าลายดอกกัญญาค่ะ และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษส่งเสริมความรู้สิทธิประโยชน์คนพิการและงานกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่ห้องประชุมวโรบลโรงแรมพรหมพิมาน อำเภอเมืองศรีสะเกษนางสาวชนมณัฐรอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดการประชุมส่งเสริมความรู้สิทธิประโยชน์คนพิการและงานกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการโดยเน้นการจดทะเบียนคนพิการและการเข้าถึงสิทธิประโยชน์คนพิการตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นางนิภาคงเพชรพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกล่าวค่ะว่ามาตรา สิบเก้า กำหนดว่าเพื่อประโยชน์ในการได้รับสิทธิตามมาตรา ยี่สิบ คนพิการอาจยื่นคำขอมีบัตรประจำตัวคนพิการต่อนายทะเบียนกลางหรือนายทะเบียนจังหวัดณสำนักงานทะเบียนกลางสำนักงานทะเบียนจังหวัดหรือสถานที่อื่นตามระเบียบที่คณะกรรมการกำหนดและวรรคสองกำหนดว่าในกรณีที่คนพิการเป็นผู้เยาว์คนเสมือนไร้ความสามารถหรือคนไร้ความสามารถหรือในกรณีที่คนพิการมีสภาพความพิการถึงขั้นไม่สามารถไปยื่นคำขอด้วยตนเองได้ผู้ปกครองผู้พิทักษ์ผู้อนุบาลหรือผู้ดูแลคนพิการจะยื่นคำขอแทนได้แต่ต้องนำหลักฐานว่าเป็นคนพิการไปแสดงต่อนายทะเบียนกลางหรือนายทะเบียนจังหวัดแล้วแต่กรณีโดยขณะที่วรรคสามกำหนดให้ยื่นคำขอมีบัตรประจำตัวคนพิการการออกบัตรการกำหนดสิทธิหรือการเปลี่ยนแปลงสิทธิ การขอสละสิทธิ์ของคนพิการ และอายุบัตรประจำตัวคนพิการให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขที่คณะกรรมการกำหนด การรับฟังชี้แจงถึงสิทธิประโยชน์สำหรับคนพิการในครั้งนี้ประกอบด้วย บุคลากรทางการแพทย์ นักกายภาพบำบัด พยาบาลวิชาชีพ ผู้อำนวยการศูนย์บริการคนพิการทั่วไปหรือผู้แทน ผู้ปฏิบัติงานด้านคนพิการ ภาคีเครือข่าย ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและผู้สังเกตการจำนวน เก้าสิบ คน ซึ่งมีทีมบุคลากรโรงพยาบาลศรีสะเกษและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขน เป็นเวลา สามสิบ นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ baby ลดพุงลดโลก